สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีลูกค้าช่วงบ่ายนะคะ วันนี้รีวิวช่วงบ่ายแอลขออนุญาตพาคุณลูกค้าไปดู อ่า เป็นเสื้อสเวตเตอร์ค่ะ แม่แม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นตู้ The World Rack ของเรานะคะ อ่า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตู้นี้นะคะ เปิดเลยค่ะแพรค่ะ เปิดเลย เห็นงานพร้อมๆกัน แต่ว่ารหัสนี้ราคา ห้าพัน บาท พี่ตีถ้าซื้อสิบลูก ลดทุกลูก ซื้อสิบลดทุกลูก อันนี้มีไม่เยอะนะแม่แม่แอลตีให้เลยนะ อย่างมากนะ สิบ สิบเอ็ดลูก เซตหนึ่งพอดี เซตหนึ่งพอดีนะ ราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะแม่แม่ป๊าบ คืองามแท้ อันนี้ไม่ได้บอกราคาผิดใช่ไหมจ๊ะ คุณพี่ขา ราคานี้จริงๆนะ ราคานี้จริงๆนะ เป็นเสื้อสเวตเตอร์ สเวตเตอร์น่าจะรวมชายหญิงค่ะแม่แม่ขา รวมชายหญิงนะ ราคา ห้าพัน บาทเท่านั้น ตัวนี้เป็นตู้งานเมกาค่ะ ตู้ The World Rack ของเรานะ โอ้โห แม่แม่ป้ายนี้จ้า บอกเลย น้ำดูหน้าให้ด้วย ปิดหน้าไปเลย
อุ้ยสวย
โอ้ ตู้ The World Rack ค่ะแม่
สวยมาก
อุ้ยน้ำ น้ำอ่ะ พูดจาไม่พอ
เอาขึ้นอีกค่ะ โอ้สวยมาก
สวยมาก สวย ตู้นี้เป็นตู้ The World Rack ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ ป้ายนี้นะแม่นะ จับจองไว้ได้แต่อย่านานนะ บอกเลยนะว่ามีเซตสิบกระสอบด้วย เอาคืองามแท้ค่ะ เอา เอาคือสวยแท้ค่ะ เลิศเลยนะ เป็นเสื้อสเวตเตอร์ เนื้อผ้าจะเป็นสเวตเตอร์ เลิศจ้ะ เลิศค่ะ ตัวนี้เป็นของกิลเด้น กิลเด้นจ้ะแม่ ไซส์ประมาณไซส์ L ผ้า ห้าสิบ ห้าสิบ ด้วย cotton ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะ ตัวนี้เป็นของกิลเด้น ผ้า ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะแม่ เป็นเนื้อผ้าสเวต สเวตเตอร์ ลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ ไซส์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะต้องบอกเลย L ขออนุญาตประมาณการ M L X L S ก็ได้ S เอา เอาเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ S M L X L ใช่ใช่ไหมจ๊ะ แต่ว่า เอา เอาเป็นชายก่อนเนาะ อันนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวแอลจะรื้อไลฟ์นี้นะ เดี๋ยวแอลรื้อให้ดูทุกตัว ทุกตัวจริงๆ ไม่หยิบออกนะแม่นะ ไม่หยิบออก เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์แบบนี้ หลักๆ เห็นคุณพี่เขาบอกว่าหยิบมาประมาณสักเกือบสิบตัวเป็นงานผู้ชาย แต่ว่าตัวนี้นะแอลว่าหญิงชายใส่ได้ ราคา ห้าพัน บาท เรามีเซตสิบกระสอบ ถ้าสิบกระสอบได้แค่ขอแค่คนเดียว คนเดียวจริงๆแม่ คนเดียวถ้ามีสิบเอ็ดลูกคุณแม่เอาไปหมดเลย แต่ถ้า อ่า คุณลูกค้าท่านไหนที่อยากเอาไปลองก่อน sample ก่อน สี่ลูกก็ได้นะคะ ได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาท ได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ กันแดดกันลมกันหนาวใส่กลางแจ้งได้หมดเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะบ้านเรานะอากาศค่อนข้างร้อนค่ะคุณลูกค้าค่ะสามารถใส่คลุมได้ได้ดีเลยนะใส่ตัวนี้ค่ะแล้วตัวนี้เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์มีทั้งผ่าและไม่ผ่า คุณลูกค้าค่ะผ่าและไม่ผ่าดูค่ะแม่ราคา ห้าพัน บาทอุ้ยไม้ใหม่ไม้ใหม่แล้วไซส์คือไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะงานเมกาก็จริงนะแม่นะราคา ห้าพัน บาทค่ะน้ำหนักค่ะคุณลูกค้าค่ะสี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัวค่ะแม่ประมาณการนะหกสิบกว่าบาทนะจ๊ะอันนี้ผ้าห้าสิบ ห้าสิบค่ะคอตตอนห้าสิบ ห้าสิบค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นผ้าห้าสิบ ห้าสิบนะคะเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์จ้า อุ้ยให้คนเดียวเลยอ่ะสิบลูกสิบลูกสิบเอ็ดลูกเอาไปได้คนเดียวเลยนะแม่แม่นะดูค่ะใหม่เลย เป็นมีฮูด เป็นมีฮูดเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์และก็เน้นมีฮูดเจอไม่มีฮูดยังไม่มีนะคุณพี่เนาะ อ่ามีฮูดมีหมวกเป็นที่นิยมสำหรับบ้านเราด้วยจ้ะคุณลูกค้าค่ะลูกค้าท่านไหนที่เอาไปนะแอว่าขายได้ทุกโอกาสได้ทุกฤดูด้วย อากาศร้อนฝนตกแดดออกขายได้หมดเลยคุณลูกค้าค่ะไซส์ประมาณนี้ก็มีมาเป็นกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ นะคะอุ้ยสวยเลยเลิศๆกันเลยค่ะสีเหลืองสีสวยค่ะ สีดำค่ะ เป็นหมวกเท่ๆค่ะเป็นสวมหัวเป็นซิปหน้ามาหมดจ้าคุณลูกค้าค่ะงานเมกานะแม่ๆสำหรับตัวนี้นะ เอฟ ได้ เอฟ กันเลยจ้าราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นช่วงนี้ถือว่าอากาศร้อน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎานี่เริ่มแล้วนะแม่สิงหากันยาตุลานะ ฝนมาปุ๊บอากาศเริ่มเย็น เย็นอ่ะฝนตกหายหยุดตกปุ๊บอากาศเริ่มหนาวแต่ตัวนี้สามารถสวมใส่ได้เลยกันแดดกันลมกันหนาวขับขี่มอไซค์นะคะคุณลูกค้าได้หมดเลยหรือจะนอนในห้องแอร์หรือจะทำงานในออฟฟิศสามารถคุมได้เลยแล้วตัวนี้ค้าใส่ด้วยงานผู้ชายจะเยอะๆนิดนึงแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นหญิงแม่นะตัวนี้น่าจะเป็นของผู้หญิงเนาะอาจจะมีผู้หญิงติดมาบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะแต่หลักๆก็จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่นี่หมายถึงว่าคุณผู้ชายสามารถสวมใส่ได้เลยนะคะ ป้าสวยเลยอะ เลิศเลยจ้า เลิศเลยอ่ะแบรนด์เท่าที่แอลเจอก็จะเป็นของฟุตแล้วก็กิลเด้นนะคะที่เจอสวยๆหน่อยนิดนึงนะแม่นะเรื่องโทนสีก็ค้าค่ะสีดำสีเขียวสีอ่ามีทุกโทนสีอุ้ยอันนี้เป็นลายพรางค่ะกล้วยอุ้ยสวยอะ
สวย
ขออนุญาตดูแบรนด์จ้ะแม่
สองด้านนะคะพี่แอลด้านเดียว
ด้าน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 เดียวจ้ะกล้วยด้านเดียวแต่ว่าหมวกเขาเป็นเหมือนลายพราง มันเดินป่าเลยค่ะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นแบรนด์ตัวนี้เป็นหมวกเหมือนหนาเดินป่าลายพรางค่ะแม่โอ้โหสวยเลยอะต้นทุนประมาณการหกสิบสอง หกสิบสามบาทขายเท่าไหร่ดีจ๊ะน้ำขายเท่าไหร่ดีอะ น้ำขายเท่า
ร้อยแปดสิบ
กล้วยขายเท่าไหร่ดีคะ
สองห้า
พี่ว่าสองห้าเนาะ
ได้เนาะ
ลายพรางเมื่อสักครู่นี้พี่ว่าสองห้าได้ อันไหนที่เป็นแบรนด์สามารถคัดแยกทำราคาได้เลยค่ะแม่แม่แต่แอว่านะเนื้อผ้าประมาณนี้นะใส่กระลมกันหนาวได้หมดเลยจ้ะราคา ห้าพัน บาทเอาไปเลยแม่สิบกระสอบมีราคาลดทุกลูกจ้า บ่อยากบอกเลยคุณแม่คะว่าลดเหลือแล้วเหลือเท่าใดนะ เอาง่ายๆ จากต้นทุนชิ้นหนึ่งนะแม่นะ หกสิบสอง บาทไอ้ว่าลดเยอะ อุ้ยป้ายมือหนึ่งจ้ะ ป้ายห้อยมือหนึ่งจ้ะ อ่า ตัวนี้สิบหก เอ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เอส ค่ะ คุณลูกค้าขาดูค่ะ ป้ายห้อยมือหนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นงานผู้หญิงค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้ก็ได้ ตัวนี้จะเป็นผ่าหน้าค่ะ แฟชั่นแบบนี้ก็ดี สีขาวค่ะ คุณลูกค้า ขาวตัวนี้ค่อนข้างใหม่นะแม่นะ บางๆนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้บางจนเกินไปนะแนวเน้นเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ผ่าหน้าสีสวยจ้า สีขาวค่ะ อ่าไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีเทาบ้าง จะมีแบบหนาจ้าๆนะแม่นะ แล้วก็บางขออนุญาตดูเนื้อผ้านะ อันนี้คือใส่คลุมได้เลย ใส่คลุมนี่ดีเลยค่ะ กันแดดได้ด้วย กัน ยู วี ได้ด้วยนะแม่นะ บางตัวนะสวยๆกันเลยค่ะ Gildan Foot แบรนด์ที่เจอนะ ที่เป็นหลักๆที่แอลเจอนะแม่นะ โอ้โห สีดำสวยๆเลิศๆราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นงานเมกะ แล้วก็เกรด A ด้วย แล้วก็บอกว่าใหม่มาก แม่ๆด้านหลังของแอลจ้า ใหม่ยี่หลีค่ะ ยังไม่ผ่าน เพราะว่าไม่ให้ผ่าน เดี๋ยวไลฟ์นี้นะ แอลจะให้แบบคุณลูกค้าดู อ่า พร้อมๆกันทุกตัวเลย โอ้โห คุณลูกค้าเลิศอ่ะ สวยๆ สีเขียวเหนียวซับมาเลิศๆเลยจ้า สีเทาเน้นเป็นสเวตเตอร์ มีหมวกค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เน้นเป็นงานมีหมวกคือมี hood นะแม่นะ มีหมวกคือแบบนี้ มีหมวกคือแบบนี้ มี hood คือแบบนี้ แล้วเนื้อผ้าของเขาเป็นสเวตเตอร์ค่ะแม่ เป็นสเวตเตอร์ค่ะ โอ้โห ใส่พอดีพอดีเลย ไซส์คือ ไซส์ไซส์ได้อ่ะ ดีเลยแม่ ดูค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายใส่หล่อๆเลยอะแม่ วัยรุ่นไว้ทำงานได้หมดนะ สำหรับรหัสนี้นะ ดูค่ะ ลวดลายแบบนี้ก็มาค่ะ เรียบๆแบบนี้ก็ได้ ดูค่ะสวยเลยอะ ฟุตกิลเด้นที่เจอนะคะ อันนี้เป็นของกิลเด้นค่ะ สวยๆกันเลยค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะแม่ แล้วก็เป็นผ่าหน้าแบบนี้ก็มานะคะ ช่วงบ่ายเรามีรีวิวสองรายการนะแม่นะ ช่วงเช้าเรามีอะไรนะจ๊ะ อ๋อ สกรีนนะ อะไรนะ อ๋อ สกรีนแบบน่ารักน่ารักนะคะ นึกว่าคนรีวิวน่ารักนะ สกรีนแบบน่ารักน่ารักค่ะ อันนี้เป็นแมงมุมไหมแมงวัน แมลงวัน คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นมัดย้อมสีสวยค่ะ ต้นทุนประมาณการ หกสิบสอง บาท ผึ้งหรือแมลงวันพี่ตี อะไรจ๊ะ เอาผึ้งหรือแมลงวันเอาผึ้งน้อยแมลงวันน้อย เอาไปต่อค่ะคุณลูก อันนี้เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าเขาเป็นผ้าห้าสิบค่ะ ไซส์ L ค่ะ แล้วก็สกรีนด้านหน้าเป็นแบบนี้ และเป็นหมวกสวยๆ อู้สวยเลยอ่ะ เหมือนผ้ายิปซีไหมคะตัวนี้ เหมือนแม่มดน่ะ เหมือนแม่มดค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะ ยืนเท่ๆมาเลยค่ะ เหมือนอ่าอะไรนะ นาซาเกี่ยวกับนาซาสวยๆค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ตูนค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่การ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีมา ราคา ห้าพัน บาทนะสำหรับแม่ๆท่านไหนที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อหรือติดตามบริษัทบัคของเราได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไลน์ก็ได้ค่ะ Facebook ก็ได้ค่ะ หน้าเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ โทรสอบถามก็ดี หรือจะเป็นช่องทาง TikTok และก็ Instagram ได้หมดจ้ะแม่ๆค่ะ หลากหลายช่องทางนะคะ อยากได้ด่วนได้เร็วได้ไว มาดูของจริงหน้างานได้ แต่ว่ากระสอบนี้นะแอลว่าผู้ชายเยอะ ผู้ชายเยอะ ผู้ชายเยอะนี่หมายถึงว่าผู้หญิงจะอาจจะใส่ได้ไหม สวมใส่ด้วยกันได้จ้ะคุณลูกค้าค่ะ ใส่ด้วยกันได้เลยนะหญิงชายนะ สวยๆเลิศๆแล้วก็เกรด A ด้วย ราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะป้าสวยอะดูค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะแม่ คนรีวิวนะ L ก็ไซส์ L แล้วนะคุณลูกค้าค่ะใส่ได้ทุกตัว จะใส่แบบเข้ารูปเข้าทรงก็มีมา จะใส่แบบตัวใหญ่ๆก็ได้ โอ้โห สีแดงตัวนี้เลิศมาก อ่า เป็นเหมือนกองเชียร์คุณลูกค้าผ้าห้าสิบห้าสิบด้วยค่ะ cotton ห้าสิบห้าสิบจ้ะ cotton ห้าสิบห้าสิบค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแนวเหมือนกอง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 เชียร์กองเชียร์เหมือนเชียร์ลีดเดอร์นะคะลูกค้า สีเทาค่ะ สีสวย นี่ด้านหน้าด้านหลังนะคะ เป็นมีหมวกทุกตัว ไม่เจอ เจอแบบเป็นมีหมวกไม่มีหมวกไหมจ๊ะ ไม่มีนะพี่เนาะ มีแต่เป็นมีหมวกล้วนเนาะ มี hood ล้วนเนาะ อันนี้เป็นอ่านัสค่ะ เป็นอะไรนะจ๊ะพี่ตีจ๋า มีหมวกไม่มีหมวกก็เป็นเหมือนเป็นคอกลมจ้ะพี่ตีจ้ะ
ไม่มีหมวกไหมคะ
อ๋อ แล้วถามผิดแล้วค่ะอ่ะไปต่อค่ะพี่ตีค่ะ อันนี้เป็นแบรนด์ของอะไรนะคะน้ำเป็นเสื้อนัดขานะคะขออนุญาตโชว์นะจ๊ะด้านหน้าเลยนะจ๊ะกล้วย
อ่าเป็นเสื้อนัด
อันนี้เอาไป อ่าไซส์ประมาณไซส์ M แบบนี้ก็มาจ้ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเสื้อสเวตเตอร์ มี hood มีหมวกสวยๆ โอ้โห เลิศมาเลยจ้า หญิงชายนะ คุณลูกค้าค่ะ แต่หลักๆจะเจอเป็นงานผู้ชายจะเยอะๆนิดนึงป้าสีดำตัวนี้เลิศมาก สีดำตัวนี้นะ สวยเลยค่ะ <laughs> กล้วย กล้วยทำ กล้วยทำใช่ไหม กล้วยทำอะไร กล้วยเอาไปแล้วมาแขวนมาใหม่ละกล้วยละ น้องหลุดเลย อันนี้เป็นสีดำ ดำเข้มๆ ดำสีสวย ดำหล่อๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ อันนี้น้องจะแบบ น้องจะหนักๆนิดนึงนะ น้องก็เลยหลุดเร็วอ่ะสีแดงสีสวยค่ะ อันนี้สกรีนนะ เดี๋ยวลองไปแช่น้ำดูนะแม่ๆนะ บางตัว บางทีอาจจะมีเป็นสกรีนติดนะคะ อาจจะเจอบ้าง สีแดงสีสวยค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะ โอ้โห เลิศเลยจ้า F ได้ F กันเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ซี เอฟ ได้ ซี เอฟ เลยอย่ารอช้าค่ะ กับเสื้อสเวตเตอร์ มี hood มีหมวกสีสวย ผ่าหน้าบ้างไม่ผ่าหน้าบ้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ติดติดมานะแม่นะ แต่หลักๆที่เจอก็จะเน้นเป็นงานแบบสวมหัวนะแม่นะ แต่ว่าเป็นมีมี hood นะ เท่าที่เจอเยอะๆนะจ๊ะ อุ้ยมือหนึ่งจ้า เป็นมือหนึ่งแบบนี้ก็มาจ้ะ คุณลูกค้าค่ะ มือหนึ่งแบบนี้ติดมาเลย เลิศๆมาเลยจ้ะสวยๆกันเลย อ่าหรือจะเป็นทรงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทรงแบบอ่า อ่าปักเลื่อมนะคะเลื่อมๆน่ารักน่ารักเป็นแฟชั่นแบบนี้ก็มานะสวยๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่ามาเลยจ้า เป็นรูปฟุตบงฟุตบอลแบบนี้ก็มีมานะคะ ด้านหลังของแอลค่ะ เดี๋ยวเรารีวิวให้เห็นกันทุกตัวกันไปเลย ลูกค้าท่านไหนที่ดูรีวิวอยู่สามารถนับตามได้เลยนะจ๊ะว่ากระสอบนี้ได้กี่ตัวนะคะสามารถหารกับราคา ห้าพัน บาทได้เลยนะแม่นะ อยากได้ต้นทุนที่ลดลงกว่านี้ soft ลงกว่านี้นะคะ แอลแนะนำนะคะสี่กระสอบนะคะ ได้ลดด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วย แต่ราคา ห้าพัน บาทแม่ แอลบอกเลย สิบ กระสอบคุ้มกว่า คุ้มอีหลีสิบกระสอบคุ้มอีหลีจ้ะซื้อเยอะลดเยอะแน่นอนแม่ ซื้อเยอะลดเยอะนะจ๊ะ ยิ่งตู้ The World Rack ของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตู้นี้นะ มีงานวินเทจเยอะมากนะคะผ้าสีผ้าตะเข็บเดียวฮาลงฮาเล่ นัดคงนัดคา คุณลูกค้า ลาคอสโปโลเป็นงานแบรนด์คือเยอะมากฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตู้ The World Rack ของเรานะจ๊ะ บ้านงามเนาะในกล้องเข้มไหมคะ สวยเลยเนาะเข้มๆมาเลยนะคะ ดูค่ะ เลิศๆมาเลยจ้า ดูค่ะ โอ้โห ตัวนี้เท่มาก อูน้ำตัวนี้น้ำได้อะ น้ำได้เลย สวยๆค่ะ สีเขียวค่ะ สีเขียวเหนียวซับแบบนี้มาเลยจ้ะ โทนสีประมาณนี้ก็มีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เลิศเลิศเรียบๆสีเหลืองแบบนี้ก็มีมาจ้า สีเทาค่ะ สีเทาแบบนี้ก็ได้ อ่า สกรีนบ้างไม่สกรีนบ้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะคะมาหมดเลย ด้านหน้าบางตัวจะไม่มีสกรีนนะแม่แม่นะ อ่า เป็นลวดลายทหารแบบนี้ก็ได้ โอ้โห ลวดลายทหารแบบนี้ก็มาจ้า แต่ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าบางนิดนึงค่ะ เนื้อผ้าประมาณนี้ แต่หลักๆจะเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ค่ะแม่ ใส่คลุมกันแดดกันลมได้เลยนะจ๊ะอ่ะด้านหลังของแอลนะ หยิบมาให้ทุกตัว เอาออกหนึ่งตัวสองตัวไม่มีแน่นอนจ้ะ ได้ตามรีวิวนี่เลยสำหรับแม่ๆท่านไหนนะที่ชอบรีวิว สามารถกดคำว่า F หรือว่ารับได้เลยนะคะ เอากระสอบใหม่ไปรุ่นเองไปเปิดเองก็ได้ ราคา ห้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชิ้นค่ะ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะแม่ๆค่ะ ประมาณการ หกสิบสอง บาทนะกับเสื้อสวยนะเน้นเป็นงานมีมีหมวกนะแม่นะ เน้นเป็นงานมีหมวกมีฮู้ดแบบนี้ทุกตัวหญิงชายนะคะ แต่ว่าไม่ได้การันตีนะ กระสอบไหนจะหญิงเยอะชายเยอะ แต่เท่าที่แอลดูกระสอบนี้จะเป็นของผู้ชายจะเยอะๆนิดนึงจ้ะแม่นะแต่ว่าหญิงชายก็สามารถสวมใส่ด้วยกันได้นะจ๊ะอันนี้ก็ประมาณการนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกกันเลยทีเดียวนะจ๊ะป้าดงามแทง งาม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  สุดท้ายและท้ายสุดค่ะ แม่เสือสาวเสือป่ะ เสือป่ะเสือนะคะเนาะเสือค่ะ สกรีนเสือสวยๆนะ แต่ว่าไม่ใช่เสือสาว <laughs> อ่ะสกรีนสวยๆนะอ่ะขอบคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านด้วยนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ แอลขอบคุณค่ะ